ค่ะ ก็สวัสดีนะคะกศน.ตำบลโนนข่านะคะ ได้จัดโครงการอบรมนะคะ รูปแบบกลุ่มสนใจนะคะ 12 ชั่วโมง การทำหน้ากากอนามัย และก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการติดเชื้อโควิดนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 11 มิถุนายนนะคะ ก็รวม 4 วันด้วยกันนะคะ เราก็ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเสนอ ผลการดำเนินงานนะคะ สรุปงานที่เราทำวันแรกเราเป็นการให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับ เชื้อ ไวรัสโควิด-19 นะคะว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ อาการของโรคที่แสดงออกอย่างไรนะคะ แล้วก็การที่เป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงก็คือมาจากประเทศที่เสี่ยง และผู้ที่สงสัยว่าตัวเองจะติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน 14 วันนะคะ แล้วก็ข้อปฏิบัติเวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ เราก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะ 2 เมตรนะคะ ไม่ให้อยู่ใกล้กัน ที่สำคัญก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ซึ่งทางกศน.นะคะ ได้มีนโยบายเป็นห่วง ก็เลยให้มีการจัดฝึกอบรมนะคะ ศูนย์ฝึกอาชีพนะคะ การทำหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนทุกคนได้ทำได้รู้กันและได้ใช้นะคะ สำหรับนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ หรือว่า คุณสมบัติของหน้ากากอนามัยนี้มีอย่างไรนะคะ ก็จะขอให้ทางวิทยากรนะคะ ที่ได้ให้ความรู้กับเราในวันที่ 2 และ 3 นะคะ ได้ แนะนำว่าวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ การดูแลรักษานะคะ หน้ากากนะคะ ขอเชิญค่ะ วิทยากร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกองพันจันนามค่ะ เป็นวิทยากรที่จะมา อธิบายกับวิธีเย็บหน้ากากนะคะ วิธีเย็บนะคะ จะมีสองรูปแบบค่ะ รูปแบบที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบพับ เป็นแบบกีบพับ วิธีที่สองเศษผ้าที่เราเหลือจากตรงนี้มา ก็เอามาทำแบบนี้ ได้อีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีที่เราทำผ้าของเราจะตัดความยาว20ค่ะ ความกว้าง16จ้ะ ยางนี้ใช้18เซนจ้ะ แล้วเวลาเราตัดมาแล้วเราก็มาประกบกันผ้าจะเป็น3ชิ้น มีผ้าขาวข้างในชิ้นหนึ่งผ้าลาย2ชิ้น เราจับประกบกันแล้วก็เอามาเย็บ เย็บเข้ากันให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาพับจีบ เย็บรอบให้หมด เย็บใส่ยางรอบให้หมดแล้ว ออกมามันก็จะเป็นแบบหน้ากากแบบนี้นะคะ อันนี้แบบพับจีบนะคะ อันนี้อีกแบบหนึ่ง อันนี้แบบเศษผ้าที่เราเหลือเราก็ทำได้อีกแบบหนึ่งนะคะ
การรักษาและการซักเราใช้อะไร ผงซักฟอกหรือ
ก็ใช้ผงซักฟอกเราธรรมดาเนี่ย
สบู่ธรรมดาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วคุณสมบัติ
แล้วแต่ว่าคนที่ใช้เขาจะใช้อะไรแล้วแต่
อ๋อใช้ยังไงใช้ได้กี่วันถึงเราจะซักหรือถ้าซักได้ทุกวัน
สะดวก ซักได้ทุกวันเราก็มีผลัดเปลี่ยนกันไงจ้ะ
ผลัดเปลี่ยนกันนะคะ แล้วส่วนใหญ่
ซักได้ทุกวัน
ที่ทำจำหน่ายนะคะ จำหน่ายในราคาเท่าไหร่คะ
จำหน่ายนี้ไม่เคยทำจำหน่ายนะครับ
อ๋อ
<laughs> มีแต่ทำแจก
แจกภาย
มาทำ แจกภายในหมู่บ้านจ้ะทำแจกอบต.สม.อะไรอย่างเงี้ยเอามาทำแล้วก็ทำแจกแก่ชาวบ้าน
ในหมู่บ้านค่ะ ก็ อืม ค่ะ อันนี้กศนเรามาสอนให้เรียนรู้เพื่อให้ท่านเป็นวิทยากรและขยายผลในชุมชนแล้วก็ตอนนี้เราก็จะทำแจกให้กับนักศึกษากศนนะคะที่เราไปเยี่ยมบ้านแล้วก็นักศึกษาและผู้เข้ารับการอบรมได้รับหน้ากากนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ในการใช้เพราะว่าโควิดยังอยู่กับเรานะคะ
จ้ะ
ก็ขอขอบคุณทางวิทยากรมากนะคะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ สำหรับกศนตำบลโนนข่านะคะก็ขอขอบคุณนะคะผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะที่ได้มารับการอบรมในวันนี้และคิดว่าจากการเรียนรู้ในวันนี้ท่านนะคะสามารถจะไปทำต่อนะคะ ได้นะคะแล้วก็โดยการซื้อผ้ามาตามที่วิทยากรแนะนำนะคะแล้วก็ยางยืดตามที่เราเรียนมาสอน
มาสักก่อน
เราสามารถจะไปเพิ่มรายได้ได้นะคะซึ่งจากการ สืบถามนะคะตลาดจะตกประมาณ20 บาทนะคะ แบบนี้20 บาทนะคะแบบนี้10 บาทนะคะถ้าเราสามารถเพิ่มรายได้หรือขยายผลก็จะเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ยังอยู่นะคะก็ฝากไว้ด้วยและอย่างหนึ่งขอให้ทุกคนนะคะกาดอย่าตกนะคะสำหรับวันนี้นะคะกศนตำบลโนนข่าขอขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ